เอาหญ้าให้น้องที่ไอ้ไอ้หนูอ่ะ
หน้าเหมือนเตอร์เลยอะลูก
หนูเอาหญ้าให้น้องที่น้องกินเปล่า
เตอร์กระต่ายหน้าเหมือนหนูเลยลูก ใช่ไหมกระต่ายหน้าเหมือนเตอร์เลยอะ ใช่ไหม
วิ่งตามใคร
หน้าเหมือนเตอร์เลยลูก
ไปแล้วไปแล้วไปเอาหญ้าให้น้องดิ
จับไหม จับอ่ะ มันมันน่ารักอ่ะ
มันน่ารักอ่ะ
เขาตรงนี้เนี่ย
กินเปล่า
กระต่ายนู่น กระต่ายอุ่นอ่ะ
สนใจอยู่ในลูกสนใจอยู่นี่ลูก
ตาย
อยู่นี่ลูก
กระต่าย กระต่าย
เตอร์เบาๆนะลูกจับเบาๆนะลูก สนใจปล่อยมันไปลูกปล่อยปล่อยลูก ให้เพื่อนเล่นให้ให้ให้น้องเล่นลูกให้น้องเล่นลูก
ตาย น้ำหนัก
จะว่านะเลี้ยงโอ้ยใหญ่กว่านี้ซ้ำ
น่ารัก
คันตุกกระต่ายค่อย
อ๋อมันสงสารเนาะ
อืม
ค่อยได้
เออเตอร์ระวัง
ได้ผมจะเหลือ
กระต่ายน่ารักค่ะน้องกินหญ้าไหมลูก
ยักกิน
กินเหรอ นั่นน่ะ
ก็ตาย
อืม
เนี่ย ย่ามาเนี่ย
กระต่ายกระต่าย
กระต่ายน่ารักไหม
กระต่ายกระต่าย
หน้าเหมือนเตอร์เลยอะลูกหน้าเหมือนเตอร์ใช่ไหม
หน้ามันเตอร์ไหม
ก็อยากได้ให้หลานเขานี่ไปโซกอัน
ใช่ไหมเตอร์หน้าเหมือนเตอร์เลยอะ
ทำรักตูน
น้ำลาย
ตายอ่ะ
<laughs>
หลับแล้ว
อ้าวอ้าวอ้าว
อ่ะเตอร์มานี่มาเตอร์มานี่
ยักษ์ก็ตาย
รู้แล้วเห็นแล้วน่ารักไหม
ตายยักษ์อ่ะ
น่ารักอ่ะกระต่าย
กระต่ายอะยักษ์อะ
อ่ะ bye bye กระต่ายก่อน bye bye
น่ารักอะกระต่ายน่ารักอะ
เดี๋ยวกระต่ายมาใหม
พ่อมึงก็เอาเล่นอยู่นั่นแหละ
่ให้กระต่ายอะ
อืมเอาเปล่าเอาไหมเอากระต่ายไปเลี้ยง
แม่หนูจะอุ้มอ่ะ
ไหนอุ้มไม่ได้ มันไม่ มันไม่ได้ลูกเดี๋ยวมันกระโดดนะ
แม่
คันมันมีตัวผู้ตัวเมียเนาะที่ออกตลอด
เอาอ่ะ แม่หนู
ไม่พาพาน้องมาเดินตรงนี้เนี่ย พาน้องไปเดินหญ้า
บ่มันกินผักบุ้ง
พาน้องไปเดินหญ้า
ง่ายกับมันบูได้ค่อยซื้อกระปุก
น้องชื่ออะไรลูก
ตาไปค่ะ
นี่พามาเดินป่าหญ้า
น้องชื่อว่าถุงเงินครับ
ชื่อถุงเงินเหรอคะ
เล็บ
เฮ้ยหนูอย่าเดินตามเขามา
สุดใจตายไปแล้ว ตูตายเออใช่สุดใจกระต่ายตัวหนึ่งตายแล้วเผาศพเลยนะครับ
เผาศพเลยเหรอ ไปแล้วไปแล้ว จับออกมาใหม่ลูกจับออกมาใหม่
มาดิ
จับมาทางนี้
มึงจำได้เลยเข้าสู่ฟีดนั่งโต๊ะ
ไปไหนแล้วอ่ะ
เขาไม่รู้ว่าตัวเองหาบอก
ไปไหนแล้วอ่ะ น้องไปไหน ปะ หาอะไรกันนี่
คุณมันกัดหยกเล่น
ได้ตอนนั้นที่คนที่ลูกคนโตมันมาเข้าทะเบียนบ้าน
ไปไหนอ่ะ นี่ต้องเจอวิชาคาถา
ไปหาเจ้าเมื่อนั้นว่าจะให้เจ้าไป
ล้มอะ
เขาบอกว่า
โดนรุมแล้วกระต่ายน้อยโดนรุม
มันนุ่มอ่ะ
ไปไหน ไปไหน อ้าว ใครบอกให้เอามาตั้ง
แม่ ต่อยเลย ก็มาดิ
ไหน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  ปล่อยปล่อยลูกปล่อย ปล่อย ปล่อย
เลือกไป
อืมปล่อยปล่อย
ตาคอยจิ เป็น
เอ
เริ่มอันนั้นเลยเริ่ม มันก็ทุกมือแม่มันเมื่อยแม่มันเอ็ดเบี้ยบางเทื่อก็บ่เอาลูกมามัน
ไปแล้วไปแล้ว แล้วแล้ว
ให้มาหาคุณย่าลงมาหาคุณย่า
ว้าว
ก็ได้พามาเกือบทุกมือ ปกติเขาก็บ่มาแล้วไปเมื่อย เอ็ดเวียกก็เมื่อยสิตายแล้ว เมื่อนั้นเจ้าเจ้าปิดร้านเอาใบอันนั้นไปหาเจ้าว่าสิให้เจ้าเบิ้ง
โอ้ย
ไปแล้ว
หนูเรียกมันมาหาหนูด้วย
เออ
พ่อไปถ่ายรูปก่อน
ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
เออ
<laughs> วิ่งหนีแล้วอ่ะเขาก็อยากจะเล่นปล่อยเขาลูกปล่อยเขาลูกหนูอย่าเดินเหยียบนะ
น้ำน้องบีมอยู่พี่น้ำมามาพี่
เชื่องนะ
เจ้ามือ
น้องไก่มา โดนโดนรุม
พ่อ เออ